ครับก็สวัสดีครับอยู่กับนอนัสเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะฮะ
ไม่
ไม่อะไร เสร็จแล้วนะ
ยัง
ปิดตาทำไมออกไป
<laughs> ใจร้ายเกินไปแล้ว นี่พี่เราก็กำลังใส่ สายข้างบนนะ
ออกทางไหน เขาต้องไปตรงไหนนะ
ไหน ไหนมันแตกตรงไหนอันเส้นไหน
ไม่รู้สิ
เอ้า
ไม่ได้เป็นคนถอดเด้อ
ยัดเขาลงล่างไหม
ลงล่าง
อ๋อนู่นไงนู่น
ไหนนะ
ทางออก ใช่ไหม
ลงไปล่างนี้ ใช่ไหม
ใช่เลย
ดูนะ
ไม่ได้หมุนข้างบนเด้นู่น รุไปทางโกรมเลยนะ นี่ไงนี่ไงตรงเนี้ย
เห็นยัง
สายมันไขว้กันเลยพี่
ฮะ
สายมันไขว้เลย
ยัดไหมบอก
เอายังไขว้
อ๋อได้
เอาฝั่งนี้อ่ะ
อย่างนี้ ใช่ไหม
เน่
นี่ตัวปล่อน
เออ
เฮ้ย
มันก็ควายไม่ได้
นี่พี่ต้องลอดอันนี้นะลอดไอ้สายใหญ่นี่ไหม
ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวก่อนดิ
หมดไหม เกือบเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เอง สายแตกก่อน
ได้
นั่นน่ะเทให้หลุดนั่น
ผมนะแม่น พี่เราเลยพี่เราแรงเยอะเนาะ อะไรฝาน้อยๆเขาทำมาไว้ทำไม
ปล่อยลม
วะ ทำไมต้องปล่อย
แรงดันเด้ตอน วันนั้นถอดกับพี่เล็กชุ่มหมดเลยไม่ได้ปล่อยตรงนี้
ถอด
ถอดสายข้างล่างมาทีไอ้ตัวน้อยนะ
อ๋อ เสร็จแล้วเดี๋ยวสะเหลือแค่แต่งแค่นั้นเอง โอ้แรงดีเลย นี่รูยังใหญ่ยังว่าเทเมน ใหญ่ขนาดนี้ใครเทไม่ทุก เล็กกว่านี้ผมยังแทงมาแล้ว จริง
โอ้ ดูทำไมรู้ว่าสายแตก ทำไมรู้ว่าสายแตก
ก็มันดังปิ๊ก
มันดังปริ๊ดๆเหรอ
มันหุบไม่ได้
ทุบไม่ได้เลยวะ โอ้ ไม่หุบได้ผมมันหลุดออกเลยบ่
ครับ
ต้องดูไหม แรงดีนะตัวน้อยๆ
ที่นี่ฝนตกไม่แรงเหมือนนู่นหรอ ที่
มาปรูเนี่ย
เดี๋ยวเชียวบ้าลืม
อยู่นู่นทั้งลมทั้งอันนี้เนาะ จอดรถข้างต้นไม้อันนี้อยู่
ทั้งลมทั้งฝนเนาะ
ลมแรงมากอยู่นู่น
พอแล้วเนาะ
ประกับเลยไม่ได้ป่ะพี่
พออยู่พออยู่
เห็นไหมมันยุด
ไม่ถ้าพี่ประกับเลยมันจะไม่หยด
มัน
เทเหมือนเทน้ำมันอ่ะ มันก็ชอกว่ะ
พอดีเลยเราหมดถังเลย
ลดไปเยอะเหมือนกันเนี่ย
พอดีเลยขีดบนพอดีเลย
เรียบร้อยหมด หมดแล้วพี่ ปูดพังตัวจัง บิดด้วย แจ๋ว
บิดด้วยวะเหรอ
<laughs>
ปิดด้วย นี่มันไม่ใช่มอไซค์ด้วยนะ
เข้าใจ มันต้องใส่ เอา มันเป็นยังไง
ต้องใส่เข้าล็อกมันนะ
ขึ้น ไม่เข้าเนอะ เข้าละ หมุนพี่หมุน อีกอีก
ผู้โชคดีนะฮะ
อีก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 นั่นแหละ
รางวัลเลขที่1โอเคฝั่งนี้
วันนี้วันหวยออกไม่ใช่ป่ะ16เมื่อวานไม่ใช่นี่เมื่อวานหรือวันนี้วันนี้วันที่อะไรจ๊ะ
ไม่รู้
17ป่ะ
คุณป้าถูกใจหรือยังฮะ ย้ายแล้วนะ
มับ มับ ไอตอนขุดตอนแรกหน้าดินอย่างเยอะ ขุดไปขุดมามีแต่อะไรไม่รู้
อ๋อ
เอาก๊อปไอสระเก่าเขาเลยบ่ ก๊อปสระเก่าเลยนะ เอาละไอ้รำเปื้อนเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
ไว้เช็คน้ำมัน
น้ำมันอะไรอ่ะ
น้ำมันโซล่า
อะไรระเบิดแบบนั้น
นี่
ไว้ตีนัดดื้อ
โอ้นั้นเขาเรียกว่าเกวัดน้ำมัน
เกวัดน้ำมันบ่
เกวัดน้ำมันดีเซล
อยู่กับใจแต่รุ่นนี้แหละ ตรงนี้
เป๊ะๆเลยใช่ไหมแค่ไหนแค่นั้นเลย ไม่ต้องดูเกหน้ารถ เรียบร้อยแล้วครับ
ท่อนี่ก็แตก
ไหนแป๊บนะ ไอ้ที่พี่ลงมาดูนั่นนะ
ไหนดู แตก
มันซึมซิบซิบ
น่าจะตรงนี้เลย
มันยิงเลยบ่
ขุดแบบไม่ต้องอัด ขุดแบบ ถ้าอัดปุ๊บยิง
พร้อมยังพี่พร้อมยัง
เก็บงานครับครูรุ่นใหม่
แล้ว
test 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 อะไรจ๊ะ <laughs>
ก็ย้ายกลับบ้าน จะบอก
สตาร์ทดูดิติดไหม สายแตกสตาร์ทไม่ติดเด่น รถคันนี้ อ๋อทีเดียวติดเลยแต่ ไม่มีซึมครับ นี่ครับเหลือแค่คูนี้คูเดียวแหละครับ ก็ปัดปัดเรียบๆเสมอเสมอให้เขาก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่ชูก็ลงไปดูข้างล่างว่ามันรั่วอีกหรือเปล่า ซึมเหรอ ไปไหน เริ่มแล้วครับ แค่ปัดคูก็น่าจะเสร็จแล้วครับ นี่ก็แต่งๆหน่อยๆก็เรียบร้อยครับ เก็บของย้าย ครับไอ้ทอทงทางนั้นก็ กำลังเก็บของขึ้นรถแล้วครับ พี่ต้อมเราก็นอนหมดสภาพอะ